แล้วก็อย่างที่คุณระวีวรรณบอกค่ะว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนำคณะค่ะก็ถึงที่เชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่สายด้วยนะคะจุดสำคัญที่ต้องไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมไปเยี่ยมศูนย์พักพิงแล้วก็แจกถุงยังชีพประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามที่เห็นหน้าจอนะคะว่าตอนที่ไปถึงแล้วไปพร้อมกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะก็ออกเดินทางด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศออกจากท่าอากาศยานทหาร
ครับ
2 กองบิน 6 ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ใช้เวลาอยู่บนเครื่องบินค่ะ
ครับ
ประชุมร่วมกับรัฐมนตรีที่เดินทางมากับคณะไปติดตามสถานการณ์น้ำคือแม่น้ำโขงด้วยนี่จุดนี้จะเป็นจุดที่จะไหลไปทางพื้นที่ภาคอีสานด้วยนะคะเส้นทางการไหลของน้ำจากเชียงรายไปภาคอีสานบางจังหวัดเนี่ยอย่างที่จังหวัดเลยนะและจังหวัดหนองคายจริงๆนี่มีการติดธงแดงตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้แล้วนะคะให้เฝ้าระวังเพราะว่าปริมาณน้ำเริ่มล้นตลิ่งแล้วนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำค่ะการช่วยเหลือของประชาชนเนี่ยให้เร่งออกจากพื้นที่เสี่ยงและต้องการให้มีแผนรับมือที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าแม้ว่าออกจากบ้านมาแล้วค่ะก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทรัพย์สินให้และต้องการให้นำข้อมูลข้อเท็จจริงโดยเฉพาะเรื่องของระดับน้ำไปเป็นข้อมูลให้ประชาชนตัดสินใจค่ะ
ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมนะครับก็บอกว่าขณะนี้เครื่องมืออุปกรณ์รวมทั้งเฮลิคอปเตอร์และกำลังพลทั้งในส่วนของกลาโหมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับรวมทั้งกำลังพลทหารตำรวจมหาดไทย นะก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับโดยในช่วง 10 โมงครึ่งครับคณะของนายกรัฐมนตรีก็เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับก็มีคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนรอต้อนรับอยู่ครับ
นะก็มีเอกชนในพื้นที่เข้ามาพูดคุยนะคะแล้วก็บอกว่าทางเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือค่ะบริจาคเงินให้กับเทศบาลนครเชียงราย 500,000 บาทค่ะอันนี้ก็ถือว่าทุกหน่วยจริงๆนะคะเอกชนก็ร่วมมือกันมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็ทำให้นี่ค่ะนายกรัฐมนตรีบอกว่าตัวเองได้รับรายงานตลอดว่ามีเอกชนเข้ามาช่วยเหลือรวมทั้งจิตอาสาแล้วก็อีกหลายฝ่ายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆดูกำหนดการกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีถึงจุดแรกแล้วนะคะ
ครับ
นี่ค่ะก็ บริเวณที่พื้นเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูไหมคะว่าจะยังเป็นดินโคลนนะคะที่เกิดจากน้ำที่แม้จะลดแล้วแต่ว่าก็ยังคงทิ้งร่องรอยของความ เนี่ยค่ะเลอะเทอะเต็มไปหมดที่พื้นเลยเนี่ยค่ะ
ครับ นี่นะนายกรัฐมนตรีก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะแล้วก็มีหน่วยราชการในพื้นที่นะครับในพื้นที่อำเภอแม่สายนะฮะ
ค่ะก็เป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่ว่าการอำเภอแม่สายนะคะลงพื้นที่จุดแรกตรงจุดนี้ก็จะไป ดูการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยในพื้นที่ตรงนี้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวในอำเภอแม่สายค่ะซึ่งก็จะใช้เวลาอยู่ที่นี่นะคะจนถึงช่วงเวลาประมาณ 12:45 น.นะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเดินทางออกไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายซึ่งจากจุดนี้เองนะคะเดินทางจากที่ตรงบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงมาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเพราะว่าห่างจากจุดนั้นประมาณ60กิโลเมตรแต่ว่าจุดต่อไปจากที่แม่สายก็จะเข้าไปที่ตัวเมืองเชียงรายด้วยประมาณ1ชั่วโมงช่วงเวลาประมาณ
ครับ
13:45 น.นะคะ ในจุดที่2นี่ก็ไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ก็จะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองในจังหวัดเชียงรายนะคะจุดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่เป็นศูนย์พักพิงเหมือนกันไปเยี่ยมผู้ประสบภัยไปมอบถุงยังชีพนะคะผู้ที่รับผลกระทบอยู่ในตัวเมืองก็ช่วงประมาณ 14:30 น.ถึงจะออกเดินทางไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงนะคะก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ